สบายดีทุกคน <laughs> มาอยู่ที่หลวงน้ำทา น้ำทาแท้ๆเลยมานี่ เดี๋ยวไปหาเอ็มก่อนหาเอ็มก่อน เอ็ม ตรงนี้ที่ไหนครับ
ครับ หลวงน้ำทาครับ แต่ไม่รู้ว่าที่ไหน <laughs> มาแบบงง
มาแบบงงๆเอาแล้วเมื่อกี้ใครบอกให้จอดอ่ะ
ๆผมบอกให้จอดครับพอดีว่าเห็นทุ่งนาสวยดี
เหรอ อ่ะจริงเหรอ
ก็เลยจอด
ทุ่งนาสวยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
ทุ่งนานะย้ำทุ่งนา
ทุ่งนาขาวไหม
<laughs> ขาวเว้ยเขียว
<laughs> ทุ่งนาต้องเขียวดิ ถ้าขาวเนี่ยไม่ได้นะ ถ้าขาวแสดงว่านาไม่ดีนะครับเพื่อนๆ <laughs> อ๋อพอดีถ่ายรูปมุมสูงแล้วก็เลยพากัน มาแวะเห็นเอ็มมันบอกจอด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 มันว่า เออ เออ ก็เลยว่าอ้าวโอเคจัดให้เพิ่นซะสนะ ท้อง อันนี้แม่นห้านยังนี่ตัวนี้เพิ่นว่า
Mountain View
Mountain View โอ้ Mountain ภูเขาแม่นบ่ เออวิวภูเขา ไปเบิ่งกันไปเบิ่งกัน เอามุมไหนดีครับเอ็ม เอามุมทุ่งนาใช่ไหม มุมทุ่งนา งั้นก็ไปเลยครับ ฮะ เอาแต่มันเต็มหมดแล้วนะ โอ้โห ก็ ยังมีโต๊ะสุดท้ายอยู่เอ็ม ไม่นู่นนู่นโต๊ะสุดท้ายนู่น นู่นไง นั่งเซลฟี่อยู่น่ะ เออไปเลยเขาไม่เอาเขาไปถ่ายรูป ใช่นั่งถ่ายรูป โอ้นี่ทุกคน เห็นไหมครับเพื่อนๆทุกคนสวยมากครับ สวยนะครับไอ้ที่สวยนี่ก็คือวิวนะครับ <laughs> Mountain
อย่าย้ำอย่าย้ำ <laughs> ยิ่งย้ำยิ่งรู้
Mountain View Mountain View ครับสวยสวยจริงๆครับสวยจริงๆเป็นบันได ลงไปนะครับแล้วก็เป็นสะพานยื่นเข้าไปในทุ่งนา นะครับเพื่อนๆ สวยมาก งามหลายงามหลาย สุดยอดเลยความงาม จริงย่างจนไปฮอดสุดเหรอบ่มีหม่องนั่งแล้วมื้อนี้เนี่ย งามหลายงามหลาย งามงามเอ้าโต๊ะนี่จองแล้วหวะ จองแล้วหวะ โอ้ยโต๊ะสุดท้ายซ้ำ งามๆ มากันจักคน3คนแต่พวกอ้ายมา4คนนั่งได้บ่ ฮะ โอ้ขอบใจขนาดขอบใจขอบใจ เอ็มเอ็ม เอ็ม อ้าว ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปนะทุกคนมานี่ผู้ใดก็ต้องถ่ายรูปเด้อมีแต่ผู้งามๆอันนี้ก็งามคือกันหนึ่งสองนาน โอ้ย งามหลายงามหลาย งามหลายงามหลาย ถ่ายถ่ายถ่ายสิถ่ายให้
À thái là ô mà thái vô cụ tê cụ
อ๋อถ่ายคู่แล้วนี่นะหนึ่งสองแนมกล้องได้แม่ แนมกล้องพี่หนึ่งสอง
Ô thái.
นะ โอ้สวยงามมากครับ จริงๆฮะสวยมากเลยน้องเขามีน้ำใจนะครับบอกว่านั่งด้วยกันก็ได้เดี๋ยวไปตามเพื่อนมานั่งก่อน นะครับ <laughs> มีที่นั่งแล้วครับเพื่อนๆตรงนี้จะสวยมากเป็นวิวแบบ สุดเลยแล้วก็เป็นมุมสุดเลย นะครับ มองดูแล้วก็ สุดยอดครับเป็นวิวที่สวยมากๆเดี๋ยวดูข้างก็ แสงกำลังได้ครับแสงกำลังได้ สวยจริงๆครับ สวยมากครับก็มีลูกค้ามาใช้บริการ มากเลยครับเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ไปตามเพื่อนก่อน นะครับ เอ็ม ว่านั่งได้นั่งด้วยกันได้ เอาจริง
งั้นไปนั่งด้วยกันครับ
มาเลยครับมาเลยมาเลยเขาบอกนั่งด้วยกันได้ จริงนะขอแล้วน้องเขาบอกนั่งได้ ครับไม่ขอมากหรอกเบียร์ทักลังก็พอ เฮ้ย <laughs> อ๋อครับสบายดี เจ้า แมนวะโอ้ขอบใจขอบใจสนะ <laughs> แมนวะโอ้ทรงนี่ทรงเดิมด้วยนี่
ผมก็คือเก่าเนาะ
<laughs> อันนะเอาตังไปเสริมได้บ่ เขาเจ้ามาสามข่อยมาสี่
ได้มาก่อยเสริมเหรอ
แมนแมนแมนเพิ่นว่านั่งน้ำกันได้เพิ่นว่า
ตักกันมาได้บ้าง
เจ้ารบกวนเด้อเจ้าของห้านเด้อ เจ้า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  ครับ ก็ เป็นเจ้าของร้านนะครับมาดูแลเอง ดีครับดีใจมากและสิ่งสำคัญก็คือเพื่อนๆนะฮะ น้องๆเราที่มาก่อนนะครับก็มีน้ำใจให้เราได้นั่งด้วยไม่งั้นเราไม่มีที่นั่งแน่เลย <laughs> แล้วเราวะถ่ายรูปนะ ฮะ ยังวะ โอ้ สนะไอ้ถ่ายให้ได้ปะ เด้อ นี่อันนั้นแหละนั่นแหละเจ้า สวยมากครับเพื่อนๆวิวตอนนี้ สุดยอดแล้วก็แสงก็ให้เลยครับ สุดยอดครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารทานกันนะครับ เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะครับเพื่อนๆ มาแล้วมาแล้วอาหาร มี เป็นฝ้าย อันนี้ทอดยังก่อนนี่
ทอดเอ็นไก่
ทอดเอ็นไก่
กับทอดฝรั่ง
กับ ก็ทอดหมาก <laughs> มันฝรั่ง
ทอดฝรั่ง
ทอดมันฝรั่ง ตอนนี้เวลา 7 โมงยัง หรือว่าใกล้สิทุ่มหนึ่งนี่แหละ แต่ว่าอากาศบรรยากาศโอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวให้หมู่เพื่อนได้เบิ่งบรรยากาศตอนแลงๆนำกัน สุดยอดของอากาศบรรยากาศ Mountain View สวยงาม สวยงามงามหลาย ความแตกต่างระหว่างหัวค่ำกับตอนแลง มันก็สิประมาณนี้ เจ้า สวยงามสวยงาม เป็นบรรยากาศตอนแลงของร้านอาหาร Mountain View หลวงน้ำทาเด้อหมู่คู่ทุกคน สวยงามหลายสวยงามหลาย
Gonna be alright. Never gonna leave your side. It's gonna be alright. Everybody falls down, all the way down. You just gotta hold on tight. You gotta get up, gotta get up. Gonna make it through this time. Everybody goes down, all the way down. You just gotta hold on tight. You gotta get up, gotta get up. Gonna make it through this time.
สนับสนุนการเดินทางโดย